เฮ้ย หวด พี่ เออ ไอสัตว์ดิ้นนัก ดิ้นตรงไหนหวดตรงนั้น เฮ้ย เสียงอะไรวะ เชี่ย หวยหวด หวด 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 ขอบพระคุณ เอ้ย ตำหนิติชมกันได้ เฮ้ย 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 ไอสัตว์ อีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้สัตว์ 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 เอา เอาจะหวดเลย หวด หวด หวดอีก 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 ไอ้สัตว์ เลื่อนเหรอ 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 เร็ว เร็ว ไป วิ่ง มาเอาอีกแล้ว ขึ้นข้างบน ปีน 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 เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 หลัง ข้างหลัง ไป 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 นี่ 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 ดูนี่เลย โดด โดด เฮ้ย ไป เงาใครวะ ไป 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 เหี้ย เงาใครวะ ไป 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 ไปให้สุด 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 ไม่เจอ